โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Tham TV นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับMinecraft PE ครับผมอันนี้ก็จะเป็นข่าวสารกับแอปเล่น mod ของ Minecraft PE หรือ Minecraft เป็นหลอกนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันใช้ได้บน Android ก็คือแอป Horizon ครับผมนะครับมันก็คือคนทำเดียวกับแอป Inner Core ที่เล่น mod ใน Minecraft ไอ้พวก mod โรงงาน mod โรงงานหินไอ Stone Block Scar Factory ต่างๆเนี่ยก็เล่นได้มาจากแอปนี้ครับผมนะฮะ Inner Core เนี่ยครับผมอันนี้ผมก็มาอยู่ที่เพจ ของ Inner Core นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ครับผมเขาได้ทำการเปิด Close Beta ครับผมโดยรับบุคคลภายนอกเข้ามาด้วยครับผมนะครับโดยเขาเรียกมันว่า Advanced Close Beta หรือ Close Beta ขั้นสูงนะฮะ โดยเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยครับผมนะฮะก็ถ้าหากว่ายังมีบั๊กที่ยังไม่ตรวจเจอเนี่ยเขาก็เลยทำการเปิด Advanced Close Beta เพื่อที่จะได้สกรีนหาบั๊กได้มากขึ้นครับผมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เขียนทำพวก mod หรือทำพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมนะฮะเหมาะสำหรับทำพวก mod กับทำคอนเทนต์นะฮะซึ่ง เขาก็จะได้มีเขาน่าจะปรับ mod เนี่ยมาเขียนลงให้กับตัวของ Horizon ได้นั่นเองคือเขาเปิดให้สำหรับคนที่เขียน mod เนี่ยทำ mod เอา mod มาปรับลง Horizon เขาเลยเปิด Closed Beta ขึ้นมาครับผมนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ ทดลองแล้วก็เขียนรีวิวได้ครับผมว่ามันมีอะไรที่แบบมีปัญหาอะไรอย่างนี้ครับผมนะครับ แล้วก็ต่อมาผมเขียนว่าในการที่จะเข้าร่วมbeta test นี้นั้น คุณจะต้องกรอกแบบฟอร์มนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราให้กรอกครับผม ซึ่ง การกรอกแบบฟอร์มทั้งหมดก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะ ได้เข้าร่วมครับผมนะฮะแต่ Data ที่คุณใช้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาส ที่จะได้ไปใช้เหมือนกันนะผมนะฮะก็คือ ในแต่ละคำถามเนี่ยครับผมนะฮะหากตอบดีๆคุณก็จะเพิ่มโอกาสที่จะ เข้าร่วมได้นั่นเองครับผมนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่าในช่วง การเปิด beta เพิ่มเติมเนี่ย พวกข้อกำหนดต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แก้ไขยกเว้นแต่ว่าจะมีเคสฉุกเฉินจริงๆครับผม ซึ่ง มันอาจจะต้องจำเป็นอาจต้องเพิ่มเวลากับการปรับเวลา mod ต่างๆ ให้เข้ากับตัวเกมมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะก่อนที่แอปจะ release แล้วก็สุดท้ายผมบอกว่า ส่วนวันที่เราจะเริ่มประกาศนั้นและในตอนนี้ก็ยัง ไม่แน่นอน และถ้าหากว่าเจ้าตัว การใน stage เนี่ยเกิดประสบความสำเร็จเนี่ย Horizon ก็จะถูกrelease ออกมานั่นเองหรือปล่อยเป็นสาธารณะออกมานั่นเองครับผมนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นตัว ลิงก์ Google Form ครับผมนะฮะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเข้าร่วม Horizon ครับผมนะครับนี่นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะมีเป็น หน้า Google Form ให้เรากรอกข้อมูลซึ่งทีนี้ปัญหาของมันคือมันเป็นภาษารัสเซียเว้ยนะฮะซึ่งบางคนก็อาจจะอ่านไม่ออกครับผมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายกันว่าแต่ละช่องคืออะไรครับผมนะ โอเคทีนี้นะเมื่อมันเป็นภาษารัสเซียเนี่ยทีนี้ผมก็จะมาลองแปลหัวข้อแต่ละหัวข้อกันว่าแต่ละหัวข้อนี้แปลว่าอะไรกันนะผมเดี๋ยวผมก็ทำการคัดลอกข้อความพวกนี้ไปใส่ใน Google Translate เนาะเดี๋ยวผมจะมาแปลหัวข้อกันก่อนนะผมนะครับนี่นะฮะคัดลอกไปเนาะผมก็จะเปิดในGoogle Translate ครับผมนะครับปึ๊บนะฮะเดี๋ยวผมก็มาวางปึ๊บนี่ครับผมที่ผมแปลวางไปแล้วก็คือเขียนว่า เป็นข้อความเป็นเหมือนการกรอกแบบฟอร์มสำหรับเข้าร่วม Beta ของ Horizon นั่นเองครับผมคือหัวข้อของมันครับผมนะครับนี่เนาะ PTA ก็ Participation Application อะไรนี่แหละครับผมนะฮะสำหรับ Horizon เนาะ ทีนี้นะครับเราจะไปดูตรง อันแรกก็ผมที่เขาให้กรอกครับผมนะฮะกดปิดอ่านไปกด VK โอเค อันแรกก็คืออันนี้ครับผมก็เป็นให้เราใส่ชื่อกับนามสกุลของเราผมเดี๋ยวผมจะลองแปลให้ดูว่าผมให้กรอกอะไรนะฮะคัดลอกแล้วก็ไปวาง ปึ๊บ ลบแล้วก็ วางครับผมปึ๊บอันที่2ก็คือให้เราใส่ชื่อกับนามสกุลของเราลงไปซึ่งผมแนะนำให้กรอกเป็น ภาษาอังกฤษครับผมนะฮะเพราะว่า คนทำเนี่ยเขาเป็นคนรัสเซียเนาะนะฮะเขาอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยแต่ภาษาอังกฤษเขาอาจจะอ่านพออ่านออกครับผมนะครับก็กรอกภาษาอังกฤษไปผมชื่อทำก็กรอกไปนามสกุลผมอาจจะยาวหน่อยก็พิมพ์ไปแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมพิมพ์แบบย่อไปเพราะว่ามันยาวผมนะฮะโอเคเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันจำเป็นต้องกรอกเพราะมันมีสัญลักษณ์ดอกจันอยู่ครับผมนะคือดอกจันเนี่ยมันมีดอกจันอยู่คือต้องกรอกครับผมแล้วก็ต่อมาที่2ก็ต้องกรอกเหมือนกันนะผมก็คือในส่วนของตัว VK ครับผมจะงงว่าตัวเนี้ยคืออะไรครับผมซึ่งตัวเนี้ยจริงๆมันก็คือลิงก์ สู่โปรไฟล์ VK ของเรานั่นเองครับผมผมจะลองแปลให้ดูคัดลอกนะฮะ ปึ๊บ โอเคปิด ว่างนะฮะอันนี้ก็เป็นลิงก์ to VK page ก็เป็นหน้า VK ของเรานั่นเองครับผมนะฮะถามว่า หน้าเพจ VK เราจะมีจากไหนครับผมจริงๆก็ไม่ยากครับผม VK จริงๆมันคือ แอปโซเชียลมีเดียครับผมนะครับของทางรัสเซียคือคนทำแอป Inner Core เขาเป็นคนรัสเซียเนาะเขาก็เลยผ่าน VK แทนครับผมเขาไม่ได้ใช้ Facebook เหมือนบ้านเราอะไรอย่างนี้ไงก็ สมัครได้ผมก็จะสมัครคล้ายๆกับ Facebook นั่นแหละก็ลองสมัครกันดูครับผมแนะนำว่าให้สมัครแบบแยกไม่ต้องใช้ Facebook ล็อกอินเชื่อมเลยใช้ Facebook เชื่อมก็ได้แล้วแต่ครับผมนะโอเคนะครับทีนี้ครับผมหลังจากที่คุณก็ล็อกอินทำอะไรเสร็จนะฮะแนะนำให้ใช้อีเมลเนาะมันก็จะพาคุณมายังหน้าฟีดครับผมนี่ก็เป็นหน้าฟีดของ VK เนาะนะครับ จากนั้นนะฮะให้คุณทำการกดไปที่ตัวรูป ไอตัวที่เป็นรูปเหมือนรูปโปรไฟล์คนนะฮะที่อยู่ตรงมุมล่างขวาผมเข้าไปปุ๊บนี่ครับผมก็จะพามาที่โปรไฟล์เราเนาะนะครับ จากนั้นนะฮะให้คุณทำการกดค้างที่บนสุดตรงที่มันเป็นชื่อเราหรือเป็น ID เราครับผมนะฮะเรากดค้างครับผมถ้าเกิดยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันบางทีมันให้เราแก้เป็นตัวย่อครับผมจะได้ย่อง่ายผมจะคอยที่แก้แล้วก็กดค้างก็จะขึ้นคำว่า copy หรือแชร์ผมให้เรากด copy ครับผมปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็ให้เราผมเอามาวางครับผมนะครับตรงนี้ครับผมนี่ก็เป็นในส่วนที่2ครับผมนะของ VK นั่นเองครับผม ทีนี้ในส่วนที่3เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆเราจะไม่ต้องกรอกก็ได้หรือจะกรอกก็ได้ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายมันคืออะไรผมจะเอาไปแปลก่อนเนาะนะครับ โอเคคัดลอกครับผม Google Translate จ๋า โอเคเดี๋ยวตั้งภาษาก่อนนะครับ โอเครัสเซียนะฮะ อันนี้ผมลองแปลเป็นไทยดูอาจจะช่วยได้มากขึ้นเพราะมันยาวอยู่โอเคนะผมวางแปลปุ๊บนะฮะเรียบร้อยครับผม มันเขียนหัวข้อมันเขียนว่าความสำเร็จของคุณนะฮะก็คือเหมือนสิ่งที่คุณทำนะผมโดยเขาเขียนว่าการมีส่วนร่วมใน Closed Beta ครั้งนี้นะฮะ ไม่ได้มีเพียงแต่ว่าคุณจะได้เล่นเท่านั้นแต่คุณยังจะมีส่วนร่วมในการปรับแต่ง mod ของตัวเราเองด้วยครับผมนะฮะ หรือสร้างเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Inner Core นั่นเองโอเคเนาะซึ่งเขาจะให้เราสามารถที่จะปรับ mod ของเราภายใต้ Inner Core ครับผมโดยอาจจะต้องมีเป็นช่อง YouTube ครับผมหรือเป็นตัวลิงก์ของ mod ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้แนะนำว่าให้ใส่ทั้งหมดนั่นแหละนะที่คุณมีครับผมนะฮะ ซึ่งอย่างผมก็เอาลิงก์ช่องผมมาใส่ได้เลยครับผมนะครับ หรือถ้าคุณมี mod ที่เขียนของ Inner Core หรือ mod ของ Minecraft PE ก็เอาลิงก์มาแปะได้เช่นกันนะผมแต่ว่าผมมีแล้วใส่ไปแล้วนะฮะแล้วก็กลับไปอย่างหน้าเดิมครับผม ปุ๊บนี่เราก็ผมมีกล้องผมก็เอาลิงก์ช่องผมมาใส่อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายผมอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหตุผลที่คุณอยากเข้าร่วม beta ซึ่งเนี่ยจะเป็นต้องกรอกผมแปลให้ดูครับผมนะฮะคัดลอก นะฮะโอเค Google Translate จ้า โอเคลบข้อความเก่าไปก่อนปุ๊บแล้วก็วางลงไป นี่ครับผม โดยเขาก็เก็บผมก็คือถามว่าทำไมคุณถึงอยากมีส่วนร่วมใน Closed Beta ครั้งนี้ครับผมแล้วก็บอกว่าโปรดอธิบายแรงจูงใจของคุณในการเข้าร่วมคือเหตุผลที่ทำไมคุณถึงมาเข้าร่วมครับผมนะฮะซึ่งผมแนะนำว่าก็ลองพิมพ์ดูครับผมพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะมันจะช่วยได้แล้วผมเอาภาษาอังกฤษไปแปลเป็นภาษารัสเซียอีกทีหนึ่งครับผมเผื่อเขาจะได้อ่านออกอะไรอย่างนี้นะฮะก็พิมพ์ไปอย่างที่ผมเขียนไว้ว่า ผมอยากเผยแพร่แอปนี้ให้คนอื่นเล่นครับผมอย่างเช่นคนผมแบบที่ผมทำคลิป Inner Core เพราะว่าผมเห็นว่ามีคนน่าจะมีคนสนใจ mod เหมือนกันก็เลยทำคลิป Inner Core อะไรอย่างนี้นะก็พิมพ์ไปแล้วก็ได้ผมอย่างเช่น I want to share this app อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองพิมพ์ไปดูว่าผม โอเคตอนนี้ผมพิมพ์สั้นๆเนาะแล้วก็กดส่งไปแล้วก็จะเป็นการส่งนั่นเองครับผมนะครับแต่ยังไม่ได้กรอกอะไรเลยนะครับแต่ผมกรอกไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็ไม่กรอกอีกแล้วกันนะผมโอเคเนาะก็ โอเคไปบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมนะฮะส่วนลิงก์ที่มาหน้า VK ผมทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยละกันนะฮะแล้วก็ลิงก์แอปด้วยนะก็สำหรับ VK อาจจะไม่สอนละเอียดเพราะว่ามัน การลงอาจจะมีความซับซ้อนนิดนึงครับผมเพราะว่าผม login ไปแล้วขี้เกียจ logout ใหม่ครับผมโอเคเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。